ค้านคุณภาพหลังจากนี้ แล้วก็เตรียมตัวเองเพื่อจะนำไปสู่การเลือกตั้งที่ที่กันถ้าตามวาระอีกสี่ปีนะฮะพอสองภารกิจที่มีความสำคัญเนี่ยในในมุมมองความคิดของเลขาพรรคคนใหม่เนี่ย จะทำยังไง
ผมว่า
เรื่องฝ่ายค้าน
ผมว่ามันจะต้องทำไปพร้อมๆกันแหละ
อืม
เพราะว่าการการเป็นฝ่ายค้านก็คือหน้าที่
อืม
วันนี้เมื่อเราไม่ได้เป็นรัฐบาลเราก็ต้องเป็นฝ่ายค้าน
อืม
หลายๆคนบอกว่าประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นฝ่ายค้าน
มืออาชีพฝ่ายค้านถนัดถนัดเป็นฝ่ายค้านอย่างเดียว
มืออาชีพ เป็นฝ่ายค้านดี
เออ
นะผมผมบอกงี้ว่าวันที่เราเป็นฝ่ายค้านเนี่ย เราก็มุ่งมั่นในการทำงานการตรวจสอบต่างๆนะ
ครับ
จากประสบการณ์จากบุคลากรที่เรามีเนี่ย มันก็ทำให้เราสามารถทำงานได้เต็มที่
อืม
นะเพราะว่าเราไม่มีเราไม่ต้องมีภาระอย่างอื่น แต่ในวันที่เราเป็นรัฐบาล เราเป็นรัฐบาลในช่วงของวิกฤตเกือบจะทุกครั้ง
อืม
เพราะฉะนั้นการทำงานมันไม่หมายถึงว่าการทำงานที่จะนำเสนอนโยบายต่างๆแบบรัฐบาลปกติ
อืม
แต่มันเป็นการทำงานในการที่จะแก้ปัญหาวิกฤตตรงนั้น
อืม
และพอวิกฤตปัญหาพอมันแก้จบ
อืม
มันก็เข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งทุกครั้ง
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยมองเหมือนว่าเอ๊ะวันนี้ประชาธิปัตย์ไปเป็นรัฐบาลแล้วบริหาร
อืม
เหมือนกับไม่มีอะไรใหม่
อืมอืม
ซึ่งผมบอกว่าไม่ใช่ถ้าเรามองในภาพกว้างและมองด้วยความเป็นธรรม
อืม อืม
จะเห็นว่าวันนี้เนี่ย ในความเป็นฝ่ายค้านเรามีเวลาทำอย่างเต็มที่
อืม
แต่ในความเป็นรัฐบาลเรามีเวลาทำในการแก้วิกฤต
อืม
ประชาธิปัตย์ยังไม่เคยบริหารงานภายใต้ ภาวะปกติเลย
อืม
ถ้าที่ผม
อืม
เข้ามาตรงนี้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาทำตรงนั้นเนี่ย เอ่อมันก็ทำให้เราเนี่ย อาจจะละเลยในส่วนของการบริหารจัดการภายใน
อืม
อาจจะการบริหารจัดการการเมืองแต่วันนี้ผมคิดว่า
อืม
เราสามารถทำได้ไปพร้อมๆกัน เหมือนกับความเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเราทำฝ่ายค้านเราก็ทำไป
อืม อืม
นะขณะเดียวกันกิจกรรมการเมืองพรรคก็ต้องเดินนะครับ
ครับ
การบริหารจัดการก็ต้องเดินผมว่าเรามีบุคลากรเยอะมาก
อืม
พอที่จะทำได้เหมือนที่ผมถึงได้บอกในเบื้องต้นว่า
อืม
เราต้องดึงบุคลากรเหล่านั้นมาทำงาน
อืม
และการทำงานไม่ใช่ทำงานหน้าเดียว
อืม
ไม่ใช่เป็นฝ่ายค้านแล้วก็ค้านด่าไปเลยแล้วก็จบไปไม่ใช่
อ่าอ่า อือฮึ
วันนี้เราก็เป็นฝ่ายค้านเนี่ย เราจะเป็นฝ่ายค้านอย่างสร้างสรรค์
อืม
เป็นฝ่ายค้านที่รักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน การรักษาผลประโยชน์พี่น้องประชาชนกับประเทศชาติเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงต้องค้านทุกเรื่อง
อืมอืม
อะไรที่เป็นประโยชน์เนี่ยเราก็สนับสนุนเพราะว่าประชาชนได้ประโยชน์ประเทศได้ประโยชน์แต่อะไรที่มันจะก่อให้เกิดความเสียหายเนี่ยวันนี้เราต้องค้านให้แรงยิ่งกว่าเดิมเนี่ยเราต้องเอาทำให้มัน
อืม อืม
ให้มีความรู้สึกว่าให้คนก็มีความรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยถ้าเสียหายเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ของฝ่ายค้านเพียงอย่างเดียว
อืม อืม
ถ้าประเทศชาติเสียหายประชาชนเสียหายเนี่ย
อืม
มันเป็นหน้าที่ของทุกคนที่ต้องออกมาจับมือกับเราด้วย
อืมอืม
เพราะฉะนั้นผมว่านี่คือสิ่งที่กำลังผมอยากจะนำเสนอไปว่าการเป็นฝ่ายค้านณวันนี้เนี่ย รัฐบาลไม่ต้องกังวลใจหรอกครับ
อืม
สบายใจได้
เออ
ถ้าคุณทำในสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติคุณจะได้รับการสนับสนุนจากเรา
อืมอืม
แต่ถ้าเสียหาย
อืม
หรือประเทศชาติ ประสบ สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ คุณจะได้รับ การคัดค้านจากเราแล้วก็
อืม
จากมวลชนทั้งหมด
อืม ในในการเป็นฝ่ายค้านรัฐบาลที่มีเสถียรภาพสามร้อยเสียงเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายในการที่จะเปลี่ยนแปลงแม้ตั้งอภิปรายซักฟอกหรือโหวตอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อะไรที่จะทำให้ประชาธิปัตย์คาดหวังได้ว่าการทำหน้าที่ฝ่ายค้านการอภิปรายการท้วงติงต่างๆเนี่ยมันมันมันเกิด ประโยชน์ต่อสังคม
เราไม่ได้หวังถึงขนาดที่จะต้องไปล้ม
ได้ อืม
นะ ล้มรัฐบาลเพราะว่าสังเกตไหมครับว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย ไม่มีครั้งไหนหรอกครับที่ล้มรัฐบาลได้
อืม
ส่วนใหญ่รัฐบาลเนี่ยล้มเนี่ยล้มด้วยตัวเองทั้งหมดเลย
อืม
ล้มด้วยการกระทำของตัวเอง
อืม
ล้มด้วยนโยบายของตัวเอง
อืม
นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย การเป็นฝ่ายค้านของเราผมต้องบอกว่าเราจะ ตามในส่วนของเรื่องของ การดำเนินดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ
อืม
สิ่งที่ท่านให้สัญญาไว้
อืม
นะครับสิ่งที่ท่านท่านจะตัดสินใจในอนาคต
อืม
อะไรที่มันเป็นผลประโยชน์กับประเทศชาติอะไรที่ทำให้ประเทศชาติเสียผลประโยชน์ต้องแยกแยะให้ออก
อืม
และเราก็จะทำตรงนั้นนะ
อืม
ไม่ไม่รับรับรองได้เลยว่าไม่มีการ ค้านทุกเรื่องที่เป็นนโยบายเป็นแนวคิดไม่ใช่ครับ
อ่า อืม มีมีภาพลักษณ์หนึ่งซึ่งซึ่งอาจจะมีมีคนมองพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยในเรื่องของการการทำหน้าที่ฝ่ายค้านในเรื่องของการใช้สำนวนโวหารค่อนข้างที่จะใช้การกระทบกระเทียบการด่าคู่ต่อสู้การอะไรต่างๆเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ยุคใหม่เนี่ยจะเวทน้ำหนักเรื่องการสิ่งเหล่านี้เนี่ยอย่างสร้างสรรค์อันไหนที่ต้องเป็นทางการเมืองอันไหนที่จะต้องเป็นเรื่องของเนื้อหานโยบายยังไงจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไร
อ่าจริงๆแล้วเนี่ย มันมีทุกพรรคเลยครับ
อืม
นะ
อืม
การที่เราจะไปนำเสนอเนี่ยแล้วก็ นำเสนอทื่อๆดื้อๆเลยเนี่ยผมว่ามันมันก็ มันก็ไม่ใช่การเมืองอ่ะเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเมื่อเราถูกสังคมหรือถูกอะไรแล้วแต่เนี่ยบอกว่าเราเนี่ยโวหารเราเนี่ยพูดเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่เราออกมาพูดในแต่ละเรื่องเนี่ยบางทีเรื่องนี้เป็นประโยชน์มากเลย
อืม อืม
ก็กลับไปตีว่าเป็นการเล่นโวหาร
อืม
เป็นการเล่นสำนวน
อืม
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มี ยุทธศาสตร์ฝ่ายยุทธศาสตร์ที่จะกำหนด
อืม
ประเด็นในการที่เราจะพูดนำเสนอในการที่เราจะติดตามนะผมคิดว่ามันก็คงจะเป็นความชัดเจน
อืม อืม ครับ
นะครับแต่ว่าผมก็อยากจะลบภาพหนึ่งว่าเอ๊ะประชาธิปัตย์ดีแต่ด่าดีแต่โวหารอะไรตรงนี้ผมบอกว่า
อืม เออ อืม
เออ มันไม่ใช่อย่างนั้นซะทั้งหมด
อืม
นะ เพียงแต่ว่าในบางครั้งในบางคนที่เขาแสดงความคิดเห็นเนี่ย เขาแสดงความคิดเห็นในฐานะที่เขาเป็นสสส่วนตัวเนี่ยพอ
อืม
พอเป็นประชาธิปัตย์ปุ๊บเนี่ย
อืม
มันก็ถูกมองว่าเอาอีกแล้ว
อืมด่าเพื่อนอีกแล้ว
ด่าเขาอีกแล้วว่าเขาอีกแล้ว ผมถึงบอกว่าวันนี้ถ้าเราต้องการจะให้การเมืองเดินไปข้างหน้าด้วยกันจริงเนี่ยมันต้องกลับมาตั้งต้นใหม่เอาความตั้งต้นที่เป็นกลางก่อนในเบื้องต้น
อืม
เอาใจที่เป็นกลางก่อนกับทุกฝ่ายทั้งสื่อทั้งชาวบ้านแล้วมาดูว่าหลังจากนี้เราทำอะไรบ้าง
อืม
แต่ถ้าไปตั้งธงไว้ล่วงหน้าเลยว่า อ้าปากออกมาก็บอกว่าเนี่ยด่าเขาอีกแล้วอ้าปากออกมาว่าเนี่ยโวหารถ้าเราตั้งธงอย่างนี้เนี่ย
อืม
วันหน้าเนี่ยผมว่าจะไม่มีนักการเมืองคนไหนกล้าพูดเลย
อืม
แล้วประเทศชาติเสียผลประโยชน์
อืม
วันนี้ต้องมาดูฮะ ต้องมาดูว่าวันนี้การทำหน้าที่ฝ่ายค้านของเราเนี่ยทำแล้วประเทศชาติได้ประโยชน์ไหม
อืม
ถ้าทำแล้วประเทศชาติได้ประโยชน์เนี่ย นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะขอร้องทุกๆคนนะถ้าประเทศชาติได้ประโยชน์ก็น่าจะมาร่วมกันทำ
อืม
แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ค้านทุกเรื่องเราไม่ได้
อืม
ไปตำหนิทุกเรื่อง ไม่มีอะไรในโลกนี้ครับที่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เลวร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ส่วนดีก็ว่ากันไปส่วนดีส่วนไม่ดี เราก็ต้องมาตำหนิเราก็ต้องมาเตือนเราก็ต้องมาติ